สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเดชามหาโชคครับผม วันนี้จะมาทำสูตรหลักสิบหน่วยล่างเด่นๆครับผมนะ เพื่อไปลุ้นวันที่ 16 ตุลาคม 65 นี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนถึงท่านสมาชิกด้วยนะครับผมทุกท่านนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ข้อมูลที่ได้เป็นหลักข้อมูลทางสถิติตัวเลขและความน่าจะเป็น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปี ไม่ควรรับชม ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเดชามหาโชคด้วยครับ มาติดตามกันเลยครับนะ สูตรหลักสิบหน่วยล่างนะครับผมนะ ย้อนไป 6 งวดนะครับนะ เอางวดแรกเลยครับ งวดแรกนี่หลักสิบอยู่ที่ 5 นะครับ หลักหน่วยจะอยู่ที่เลข 3 นะครับ ผลสรุปออกเลขท้าย 3 ตัวออก 53 นะครับ ออก 53 ครับผม หลัก 10 มานะครับ หลักหน่วยก็มานะครับผมนะ ก็สรุปก็ 53 นะครับ มาดูกันถัดมาครับ หลัก 10 อยู่ที่เลข 1 นะครับผม หลักหน่วยจะอยู่ที่เลข 4 นะ ผลสรุปเลขท้ายออกของตัวออก 14 นะครับ 14 นะครับผม หลัก 10 มานะครับ หลักหน่วยก็เข้านะครับนะ ผลสรุปนะครับ 14 นะครับท่านสมาชิก ต่อไปมาติดตามงวดถัดมาครับ หลัก 10 อยู่ที่เลข 4 นะครับ หลักหน่วยอยู่ที่เลข 2 นะครับผมผลสรุปออกเลขท้าย 2 ตัว 42 นะครับผม 42 ก็ 4 เด่นมาครับ 2 ก็มานะครับผม ออก 42 นะครับ มาดูงวดถัดมาครับ หลัก 10 จะอยู่ที่เลข 8 นะครับ หลักหน่วยจะอยู่ที่เลข 3 นะ ผลสรุปออกเลขท้าย 2 ตัวออก 83 นะครับผม ก็เข้านะครับ ยังไม่หลุดครับ ยังไม่หลุดครับผม มาดูงวดถัดมาครับ หลัก 10 จะอยู่ที่เลข 7 นะครับ หลักหน่วยจะอยู่ที่เลข 5 นะครับ สรุปออกเลขท้าย 2 ตัวออก 75 นะครับผม ออก 75 7 เด่นนะครับ 5 ก็เด่นนะ ออก 75 ครับผม แล้วมาดูงวดล่าสุดครับ หลัก 10 จะอยู่ที่เลข 5 นะครับผม หลักหน่วยจะอยู่ที่เลข 0 นะครับผม อันนี้งวดล่าสุดวันที่ 1 ตุลาคม 65 นี้นะครับที่ผ่านมานะครับผม ก็สรุปออก 50 นะครับ 50 ก็เด่นทั้ง 5 ทั้ง 0 นะครับ งวดล่าสุดครับ มาดูงวดถัดมาครับว่า เพื่อจะไปลุ้นว่าวันที่ 16 ตุลาคมนี้จะออกตัวไหน ไปลุ้นพร้อมๆกันครับ มาเอาหลัก 10 ก่อนครับผม หลัก 10 เอาหลักแสนของรางวัลที่ 1 แล้วก็หลักหมื่นรางวัลที่ 1 นะครับผม เอามาอย่างรอบนะครับผม แล้วก็หลักหน่วยของรางวัลที่ 1 ก็ 1 รอบนะครับผม แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวเอาเฉพาะหลัก 10 1 รอบนะครับผม แล้วก็เลขหน้าหมุนครั้งที่ 1 นะครับผมเอาเฉพาะหลัก 10 นะครับ 1 รอบ แล้วก็เลขหน้าหมุนครั้งที่ 2 เอาเฉพาะหลักร้อยก็หลัก 10 อย่างละรอบนะครับผม แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวหมุนครั้งที่ 3 เอาเฉพาะหลักร้อยเอา 3 รอบนะครับผม แล้วเท่าไหร่ก็ลงเลยครับ 4บวก8บวก9บวก5บวก0บวก9บวก9บวก1บวก1บวก1นะครับ มานับกันเลยครับได้เท่าไหร่8 12 12 21 26 26 26 36 46 47 47นะครับ เท่ากับได้47นะครับผม เกี่ยวตรงนี้เลยนะ47นะก็ตัดนี่ออกไปก็ได้ เอาปากกานี่เขียนดีกว่า ปากกาเขียวนะ ก็ นี่7นะครับผมนะ ต่อไปมาทำสูตร ที่2ครับ นะเป็นหลักหน่วยอันนี้หลัก10นะครับ หลัก10มาติดตามกันเลยครับ เอาหลักหมื่นของรางวัลที่1 1รอบนะครับผมแล้วก็เลขท้าย2ตัวเนี่ยเอามาทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยอย่างละรอบนะครับผม แล้วก็เลขหน้า หมุนครั้งที่1เอาเฉพาะหลัก10 2รอบนะครับผม แล้วก็เอาหมุนครั้งที่2เฉพาะหลักหน่วย1รอบนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ วงกบได้เลยครับ8บวก5บวก0บวก0บวก0บวก6มาบวกกันเลยครับว่าได้เท่าไหร่13 19 13ได้บวกได้19นะครับตัด1ออกไปเอาแค่9พอนะครับ ก็ได้9มา1ตัวนะครับ เขียนลงมาใหม่ดีกว่าเนาะ ให้สมาชิกลงมาใหม่ดีกว่า เอานี้ดีกว่าเขียนมาที่9นี่ นะ จะชัดหน่อย นะครับผม ก็สรุปได้7กับ9นะครับ ได้7กับ9นะ หลัก10จะอยู่ที่9โอ้หลัก10จะอยู่ที่7นะครับ ขออภัย หลักหน่วยจะอยู่ที่เลข9นะ อันนี้ ชอบไม่ชอบก็ต้อง ฝากถึงสมาชิกด้วยครับผมหากท่านชอบก็ตามได้นะครับ ไม่ชอบก็มองผ่านๆไปนะครับผม นะ ได้7กับ9นะครับ ลงตัวนี้ให้นะครับท่านสมาชิก หลัก10จะอยู่ที่เลข7นะครับ อันนี้จะอยู่ที่เลข9 ชัดไหม 9นะ ก็ติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบท่านก็ตามได้นะครับผม ไม่ว่ากันนะ งวดนี้เด่นอยู่ที่7กับ9นะครับ7แล้วก็9ก็เราลุ้นครับว่า วันที่1 ตุลานี้จะออกตัวไหนนะ มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับผม ก็อยู่ที่เท่าไหร่ รอผล 16 ตุลาคม 65นะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าจะมาตัวนี้ไหม เพราะสูตรแต่ละสูตรนี่มีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็ฝากท่านสมาชิกดูความเป็นไปได้นะครับผมนะ ท่านชอบไหมนะ ชอบไม่ชอบก็ ไม่ว่ากันนะครับหากท่านชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านๆไปนะครับท่านสมาชิกนะ สูตรมีหลุดมีเข้านะครับผม ก็ผมให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับผมนะ ชอบไหมท่านสมาชิก ชอบ7หรือว่าชอบ9มากกว่ากันนะ ถ้าถามผมนะงวดนี้ผมชอบ9นะ แล้วท่านสมาชิกชอบตัวไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โดนใจท่านสมาชิกไหม โดนใจท่านก็ตามได้นะครับ10 หน่วยล่างครับผม เด่น7กับ9นะครับผม โอเคครับ ขอท่านสมาชิกโชคดี มีชัยเฮงๆร่ำรวยกันทุกท่านนะครับผม วันนี้ ช่องเดชาโชคมหา ช่องเดชามหาโชคก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ